สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนสนใจกันนะครับ กับกรณีของยาดมสมุนไพรหงส์ไทย คือเรื่องนี้มันมีจุดพลิกผันเยอะมาก จากแค่ข่าวว่าเจอการปนเปื้อนในล็อตเดียวเนี่ย กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย มีการบุกค้นโรงงานยึดของกลางกันมหาศาลเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบเอ่อน่าติดตามมาก เพราะมันเกี่ยวพันหลายส่วนจริง ๆ ทั้งเรื่องสาธารณสุข กฎหมาย แล้วก็ธุรกิจที่ดังมาก ๆ ด้วย
ครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูนะครับ อิงจากข่าวต่างๆที่ออกมา ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่ที่อย.เจอครั้งแรกเลย จนถึงตอนที่เขาเข้าไปตรวจค้นล่าสุด
ค่ะ เราจะมาดูข้อมูลรอบด้านกัน ทั้งมุมของผู้ประกอบการ แล้วก็เหตุผลของทางเจ้าหน้าที่ด้วย ว่าทำไมถึงต้องดำเนินการเข้มข้นขนาดนั้น
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่าครับ ตอนที่อย.เขาออกมาประกาศครั้งแรก ตอนนั้นคืออย.เขาแจ้งเตือนผู้บริโภคใช่ไหมครับว่า ตรวจเจอการปนเปื้อนพวกเชื้อรา จุลินทรีย์ ในยาดมหงส์ไทยสูตร สอง กระปุกเขียว
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ระบุชัดเจนนะคะว่าเป็นแค่ล็อตการผลิตเดียวคือล็อตสามสามสอง เท่านั้น
ครับล็อตสามสามสอง นี่มีประมาณเท่าไหร่นะครับ
ข้อมูลบอกว่าประมาณ สองแสน ชิ้นค่ะ ซึ่งการที่อย.ตรวจเจอแล้วก็ประกาศเตือนเนี่ย ก็ถือเป็นเอ่อกระบวนการปกติของเขานะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
อ๋อ ครับครับ เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะ ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์สมุนไพรเลยค่ะ การปนเปื้อนพวกนี้มันก็ต้องระวังอยู่แล้ว เพราะวัตถุดิบมันมาจากธรรมชาติเนาะ อาจจะมีปัจจัยเรื่องความชื้นอะไรพวกนี้ได้
ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางหงส์ไทยเขาก็ออกมาเร็วมากนะครับ
ใช่ค่ะ เขาออกแถลงการยอมรับเลย แล้วก็ประกาศเรียกคืนสินค้าล็อตนั้นทันที
ครับ เสนอคืนเงินให้ด้วย หรือว่าเปลี่ยนเป็นล็อตอื่นที่ปลอดภัยให้
อืม ตอนนั้นหลายคนก็คิดว่าน่าจะจบแล้วนะ ดูเขาก็รับผิดชอบดี
แต่กลายเป็นว่ามันมีประเด็นตามมาอีกคือเรื่องวิธีการของอย.ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีนักวิชาการอย่างคุณพนาทองมีอาคม เขาก็ออกมาตั้งข้อสังเกตนะ ว่าการประกาศแบบนี้มันแรงไปไหม มันเหมือนไปทำลายแบรนด์เขา ซึ่งเป็นเหมือนเอ่อทูตวัฒนธรรมไปแล้ว
ครับครับ คือเขามองว่าน่าจะเรียกคุยกันก่อนไหม ให้โอกาสแก้ไขก่อนประกาศอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นค่ะ เพราะข่าวนี้มันไม่ได้แค่ในไทยนะ ที่ตกใจกัน คือเพื่อนบ้านเราในอาเซียนที่เขาฮิตๆกันเนี่ย ลาว ฟิลิปปินส์ มาเล อินโด สิงคโปร์ เวียดนาม คือเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันหมดเลย
โอ้กระทบวงกว้างเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันกระทบภาพลักษณ์สมุนไพรไทยโดยรวมไปด้วยเลย ไม่ใช่แค่หงส์ไทยแบรนด์เดียว
แล้วหลังจากนั้นทางหงชัยเขาก็พยายามแก้ปัญหานะครับ ไม่ได้นิ่งเฉย
ค่ะ เห็นว่าผู้บริหารเขาไปคุยกับทางสทนเลย สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ
อ๋อ ไปปรึกษาเรื่องการฉายรังสีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องการปนเปื้อนให้มันเอ่อยั่งยืนไปเลย
การฉายรังสีนี่มันเป็นยังไงนะครับ ปลอดภัยไหม
คุณกมลอุ่นกมลผู้จัดการศูนย์ฉายรังสีเขาอธิบายไว้นะคะว่า มันคือการใช้รังสีแกมมาหรืออิเล็กตรอน ยิงผ่านผลิตภัณฑ์ไปเลย เพื่อฆ่าเชื้อ
ครับครับ
มันสะอาดปลอดภัย ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ความร้อนสูงด้วย พวกสมุนไพรก็จะไม่เสียคุณสมบัติ แล้วก็เป็นวิธีที่ทั่วโลกยอมรับกัน ใช้กับเครื่องมือแพทย์ อาหาร สมุนไพร เยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อ คือมันช่วยลดปริมาณจุลินทรีย์ลงได้ โดยไม่กระทบตัวยา
ใช่ค่ะ ให้มันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานไปเลย ทางสทนเองเขาก็มองว่าหงส์ไทยนี่เหมือนทูตวัฒนธรรมนะ เขาก็พร้อมช่วยเต็มที่
ครับครับ
ดูเป็นทางออกที่ดีเลยนะครับ
ที่สำคัญคือมันฉายผ่านบรรจุภัณฑ์สุดท้ายได้เลย ป้องกันการปนเปื้อนซ้ำแล้วก็ไม่กระทบสีกลิ่นสรรพคุณอะไรเลย ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
แล้วทางหงส์ไทยเขาตัดสินใจยังไงต่อครับ หลังจากไปคุยมา
เขาตัดสินใจครั้งใหญ่เลยค่ะ ประกาศเลยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์ยาดมทุกรุ่น ทุกสูตรเลยนะ ไม่ใช่แค่หลอดที่มีปัญหา
โอ้ ทุกรุ่นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทุกรุ่นที่ผลิตออกมาจะส่งไปฉายรังสีก่อนวางขายทั้งหมด และก็จะมีใบรับรองจากสทนให้ด้วย เพื่อยืนยันความปลอดภัย
โอ้โห อันนี้ถือว่าแสดงความรับผิดชอบเต็มที่เลยนะครับ แสดงความตั้งใจจริงเลย ผู้บริหารเขาคุณธีรพงศ์บอกเลยว่า ถ้ารู้ว่ามีปัญหาแล้วมีวิธีแก้แบบนี้ ปัญหาจะไม่เกิดเลยอะไรแบบนี้เลยค่ะ
ครับ ก็ดูเหมือนเป็นการลงทุนที่สูงนะ แต่มันก็สร้างความเชื่อมั่นได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ เหมือนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะตอนนั้น
แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ
นั่นน่ะสิคะ
จุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ในขณะที่แผนการฉายรังสีกำลังจะเริ่มเนี่ย กลับมีข่าวใหญ่เข้ามาแทรก
ข่าวอะไรคะ
อย.ประสานตำรวจปคบครับนำกำลังพร้อมหมายค้นเข้าตรวจสถานที่ผลิตเลย พร้อมกัน สี่ จุด
โอ้โห สี่จุดเลยเหรอคะ ที่ไหนบ้าง
จุดหนึ่งอยู่ในกรุงเทพครับ ซอยสิริเกษมเจ็ด แถวบางแค อีก สาม จุดนี้อยู่ที่สมุทรสาคร ซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยยี่สิบ อ้อมน้อย กระทุ่มแบน
แล้วผลการตรวจค้นเป็นยังไงบ้างคะ
ผลคือยึดของกลางเพียบเลยครับ เป็นยาดมหงส์ไทยที่เราคุ้นๆกันนี่แหละ หลายสูตร หลายสี ทั้งกระปุก ทั้งแบบหลอด รวมๆแล้ว เก้า รายการ
เยอะไหมคะ ปริมาณ
เยอะมากครับ ประมาณสองล้านแสนห้าหมื่นชิ้น
โอ้โห สองล้านกว่าชิ้น
ใช่ครับ เจ้าหน้าที่ประเมินมูลค่าเนี่ยร้อยถึงร้อยยี่สิบล้านบาทเลยนะ
โอ้โห เรื่องใหญ่มากจริงๆค่ะ แล้วข้อกล่าวหาคืออะไรคะ ทำไมถึงต้องเข้าค้นขนาดนี้
คือทางอย.กับปคบเขาบอกว่าสถานที่ทั้งสี่แห่งนี้เป็นการลักลอบผลิตนอกเหนือจากโรงงานหลักที่ได้รับอนุญาต
อ๋อ โรงงานหลักเขาอยู่ที่บางไผ่บางแคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่นั่นได้รับอนุญาตถูกต้อง แต่สี่ที่ที่ไปค้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้รับอนุญาต ก็เลยเข้าข่ายเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอม ตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ค่ะ ตามกฎหมายคือถ้าผลิตในที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สิบแปด เนี่ย ถือว่าเป็นของปลอมเลย ตามมาตรา ห้าสิบแปด สี่
ครับ แล้วก็ยังผิดฐานผลิตโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย ที่เขาเรียกกันว่าโรงงานเถื่อนนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ผิดตามมาตรา สิบแปด ประกอบมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด โทษนี้แรงเหมือนกันนะคะ
แรงขนาดไหนครับ
ถ้าผลิตหรือขายของปลอมเนี่ย โทษสูงสุดคือจำคุก สิบ ปี ปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับ
โห
ส่วนถ้าผลิตโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเหมือนกัน
อือหือ โทษหนักจริง ๆ ครับ
ค่ะ ทางผู้บริหารกระทรวงอย.ก็ออกมาพูดชัดเจนนะคะว่า จะดำเนินคดีเต็มที่ไม่มีการผ่อนปรนเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ แล้วของกลางที่ยึดไปนี่คือต้องส่งตรวจอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่งตรวจวิเคราะห์ที่ห้องแลบ คาดว่าประมาณเดือนหนึ่งถึงจะรู้ผลค่ะ
อืมอืมมีประเด็นเรื่องคำว่าผลิตด้วยใช่ไหมครับ ที่มันไม่ได้หมายถึงแค่ผสมอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจคือตามกฎหมายเนี่ยคำว่าผลิตมันรวมไปถึงการแบ่งบรรจุ การบรรจุ การติดฉลากด้วย
อ๋อ
ดังนั้นแม้ว่าเขาจะบอกว่าที่นั่นแค่ใช้ติดสติกเกอร์ หรือบรรจุใส่โหลเฉยๆเนี่ย ถ้ามันทำนอกสถานที่ที่ได้รับอนุญาต ก็อาจจะยังเข้าข่ายว่าผลิตในทางกฎหมายได้อยู่ดีค่ะ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ต้องสู้คดีกันต่อไป
ซึ่งมันก็ตรงกับที่เจ้าของเขาชี้แจงออกมาเหมือนกันนะครับ คุณธีรพงศ์
ค่ะ เขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็ยอมรับนะครับว่าที่สมุทรสาครน่ะไม่ใช่โรงงานผลิตหลักจริง ๆ คือใช้แค่ติดสติกเกอร์กับบรรจุใส่โหลเท่านั้น ไม่ได้ผสมยาที่นั่น
แล้วทำไมต้องไปทำที่นั่นล่ะคะ
เขาก็บอกว่าผลิตไม่ทันครับ ออเดอร์มันเยอะมาก โดยเฉพาะจากต่างประเทศ โรงงานหลักที่บางแคมมันกำลังผลิตไม่พอจริง
อ๋อ เป็นปัญหาคอขวด
ๆ ใช่ครับ ก็เลยต้องหาพื้นที่เพิ่ม ซื้อเครื่องติดสติกเกอร์ เครื่องบรรจุเพิ่ม เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ให้มันทันออเดอร์
อืม อันนี้ก็สะท้อนปัญหาของ เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจที่โตเร็วนะคะ คือพอของมันขายดีมากๆ เนี่ย แรงกดดันเรื่องผลิตให้ทันมันก็สูง การจะขยายโรงงานตามกฎเป๊ะๆ มันใช้เวลา
ครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ากำลังทำอยู่นะ โรงงานใหม่เนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับกำลังสร้างโรงงานใหม่ที่พุทธมณฑลสายสี่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลย และแบบแปลนก็คืออย.อนุมัติแล้วด้วย
เอาแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ใบอนุญาตล่ะคะ
ปัญหามันอยู่ที่ขั้นตอนขอใบอนุญาตรองอสี่กับใบอนุญาตผลิตจากสสจสมุทรสาครนะครับ คือเขาได้รับแจ้งว่าต้องรอให้ลงเครื่องจักรอุปกรณ์ให้ครบก่อน ถึงจะยื่นขอได้
อ๋อ ต้องสร้างเสร็จลงเครื่องครบ ถึงจะเริ่มขออนุญาตได้
ประมาณนั้นแหละครับ มันก็เลยติดอยู่ตรงนี้ โรงงานสร้างเสร็จตามแบบแล้ว แต่ยังเริ่มผลิตไม่ได้ เพราะใบอนุญาตยังไม่มี
อืม อันนี้ก็น่าคิดนะคะ เรื่องกระบวนการคือต้องลงทุนไปเยอะแล้วทั้งสร้างโรงงาน ลงเครื่องจักร แต่ใบอนุญาตก็ยังไม่ได้ ในขณะที่ของก็ต้องรีบผลิต มันก็เอ่อท้าทายการจัดการเหมือนกันนะ
ครับ ทั้งหมดนี้มันก็เลยนำมาสู่ความรู้สึกของคุณธีรพงศ์ที่เขาบอกว่าเสียใจมาก ท้อแท้หมดกำลังใจเลย
อืม เข้าใจได้เลยค่ะ
เขามองว่าความเสียหายมันประเมินค่าไม่ได้เลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือของที่โดนยึด แต่มันคือชื่อเสียงบริษัทที่สร้างมาเกือบ ยี่สิบ ปี แล้วก็ชื่อเสียงของสมุนไพรไทยด้วย
ค่ะ กระทบความเชื่อมั่นไปเยอะเลย
เขาถึงก็บอกว่าอาจจะเสียลูกค้าไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โห
มีคำพูดที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ ที่สะท้อนความรู้สึกได้ชัดเจนมาก ประมาณว่าผมก็ไม่ได้อยากทำผิดกฎหมาย แต่ตอนนั้นจะให้ทำยังไง มันบีบมันบังคับ
ค่ะ
เออพยายามแก้ปัญหาอยู่ไม่ได้นิ่งเฉย แล้วก็เหมือนตัดพ้อว่าทำไมไม่เปิดโอกาสให้เราไม่ใช่เอากฎระเบียบมาขยี้แบบนี้
อืม
ถ้าผิดก็เตือนให้แก้ไขก่อน ดีกว่ามาพิฆาตกันเลย แล้วก็ถามว่ามีทางออกให้ผมได้ทำสำเร็จไหม เขาก็ยืนยันว่าตั้งใจทำธุรกิจสุจริตมาตลอด
ฟังแล้วก็เห็นใจนะคะ คือมุมของผู้ประกอบการเขาก็คงรู้สึกว่าพยายามแก้ปัญหาเต็มที่แล้ว ภายใต้แรงกดดันเยอะมาก แต่ก็มาเจอการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดมาก มันก็อาจจะรู้สึกว่า เออไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือว่าไม่ได้รับโอกาสปรับตัวเท่าที่ควร
ครับ สรุปแล้วเรื่องนี้มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ จากแค่เรื่องปนเปื้อนตอนแรกนำไปสู่การพยายามใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหา แต่สุดท้ายก็มาเจอเรื่องใหญ่กว่า คือการผลิตในที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็คำชี้แจงที่สะท้อนความยากลำบากของผู้ประกอบการที่โตเร็วมาก
ค่ะ ถ้ามองภาพรวมใหญ่ ๆ เลยนะคะ กรณีนี้มันสะท้อนความท้าทายในการหาจุดสมดุลของภาครัฐเลย
ๆ สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรครับ
ระหว่างเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้ของปลอดภัย มีคุณภาพ อันนี้คือหน้าที่หลักของอย.เลย ต้องบังคับใช้กฎหมายจริงจัง กับอีกด้านคือการส่งเสริมผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมอย่างสมุนไพร ซึ่งรัฐก็สนับสนุนเหมือนกัน
ครับครับเข้าใจครับ
บางทีสองเรื่องนี้มันก็อาจจะตึงๆกันได้ โดยเฉพาะเวลาธุรกิจมันโตเร็วมากๆ จนอาจจะเอ่อก้ำกึ่งกับกฎระเบียบที่ออกแบบมาสำหรับอุตสาหกรรมใหญ่ๆ แล้วก็อาจจะมีคำถามเรื่องการสื่อสาร การให้คำแนะนำด้วย ว่าเพียงพอไหมที่จะช่วยให้เขาปรับตัวทัน
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมากเลยครับ นอกจากเรื่องกฎหมายที่ต้องว่ากันไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นบทเรียนให้เราต้องกลับมาคิดกันหลายเรื่องเลย
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
เช่นว่า เราจะมีวิธีสนับสนุนธุรกิจไทยที่โตเร็วๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสินค้าวัฒนธรรม ให้เขาขยายกิจการได้ดี ควบคู่ไปกับการรักษามาตรฐานตามกฎหมายได้ยังไง
ค่ะ
แล้วบทบาทของรัฐเองล่ะ ควรจะเน้นแค่กำกับตรวจสอบ จับกุม หรือควรจะเข้าไปช่วยแนะนำให้คำปรึกษามากขึ้นด้วย โดยเฉพาะกับรายเล็กที่โตเร็วๆ มากๆ จนอาจจะตามกฎไม่ทัน
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ
มันจะมีทางไหนไหมที่จะหาจุดสมดุลที่ดีกว่านี้ระหว่างการปกป้องผู้บริโภคกับการส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ อันนี้คงต้องฝากเป็นการบ้านให้ช่วยกันคิดต่อแล้วล่ะครับ